อุ้ย ป๊าป๊าวัดดีๆนะ เดี๋ยว ชนเหล็กนะ รูนิดเดียว อุ้ย ถอยหลังหน่อยไม่มีที่เยอะแล้ว
ไม่ถอยหลัง
อันนี้หมายเด็ด
<laughs> ต้องเช็คให้ดีพอดีเดี๋ยวแข็งเกินแข็งเกินเดี๋ยวขาด <laughs>
คันยังกับของเล่นเลยทุกคน นี่เหมือนของเล่นน่ะ
ยืด ยืด ยืดแขนไม่ได้ยืดแขนมันไปชนข้างหน้าต้องหดแขนวัด
มันเหมือนของเล่นนะป๊า คันป๊าป๊า
<laughs> นี่แหละมันตกในที่จำกัดไง มันเหมาะในตกในที่แบบคับแคบเบียดซ้ายเบียดขวาช่องนิด
ถ้าจำไม่ผิดนี่ราคาเจ็ดสิบบาทหรือไงไม่แน่ใจ ประมาณนั้นแหละ เหมือนของเล่นเลย คัน
ๆเอาไว้หย่อนตามที่แคบๆดี
วันนั้นหนูจะชวนป๊าป๊าไปตกตรงแถวแถว ที่ปลูกผักแม่แล้ว หนูเห็นมีพวกบัตเตอร์มาก่อนนะเนี่ยเพราะว่าน้ำมันน้อยลงอะค่ะ
บัตเตอร์รุ่นๆใช่ไหม
แต่ก็เสียวปลาแรดเหมือนกัน เพราะปลาแรดชอบอยู่ตรงนั้น
ปลาแรด เป็นถิ่นปลาแรด
เดี๋ยวตกโดนปลาแรดแล้วก็เดี๋ยวน้องเจ็บ ปลาแรดอนุรักษ์เราชอบอยู่ตรงสวนผัก รอกินอย่างเดียว รอกินแมลงบ้าง ผักบ้าง ผลไม้บ้าง โอ้ นานอยู่นะคะตัวเนี้ย
ปรับไม่กล้าปรับเบรกแข็งเพราะเดี๋ยวมันถูอะไรมันขาดง่าย
อุ้ย นี่ทุกคน
ตัวเท่าๆกันแล้วลูก
ลองกระชังของเรานี่จะมีปลามา
<laughs> ตัวเท่าๆกันเลย
แอบอยู่ ไหนดูสิ
เห็นไหม โลกว่า
อืม
ประมาณโลสองโลสามอ้วนมากเลย
เดี๋ยวช่วยตัก
ได้
ดูสิว่ามันจะล้นสวิงหรือเปล่า ดูสิทุกคน นี
<laughs> ดูดิ
่ ใช้ได้เลย
พอดี
สีสวยเลยทุกคน
ตัวสวยมาก
ได้ปลาแล้ว อันนี้เอาไปฝากเขาอัดน้ำแข็งไปเพชรบุรี
ใช่
ตกปลาข้างกระชังนี้เป็นแบบว่า หมานดีเนาะป่ะเนาะ หนูเห็นบางที่ที่ทะเลอ่ะ เขาก็ตกแบบนี้เลยนะที่เขาเลี้ยงปลา
ค่ะ ตก ตกข้างๆเขาเรียกซังหรืออะไรนะที่เขาทำไว้สำหรับเลี้ยงเลี้ยง
อืม ได้ปลากระพงได้ปลาเก๋าได้ปลาอะไรด้วย
เขาจะเลี้ยงปลาเก๋าเลี้ยงอะไรแล้วซากเรือซากอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีที่หลบไงมีที่หลบที่อยู่สวยนะ
ได้แล้วสวยเลยค่ะ
ตัวอ้วนตึ๊บเลย
ของฝาก
ของฝาก
เดี๋ยวอัดน้ำแข็งไป